指揮官殿もダラダラするのは お嫌いなのですね。
Guten Tag กับการทุกท่านครับผม ตอนนี้เราอยู่บนเรือ Hayate:Torp นะครับผม
よし、今日も一緒に頑張 りましょう。
เล่นใน HardtobTV นะ ชื่อรายชื่อครับผม ห้องนี้ก็ เก้าถึงสิบเอ็ด เนาะ แล้วก็เรือบรรทุกเครื่องบินฝั่งละหนึ่ง เรือพิฆาตครับผม อ่า ไม่ ไม่เท่ากันนะ <laughs> ฝั่ง ฝั่งผมจะมีสาม และเรือลาดตระเวนจะมีสองนะครับผม ส่วนฝั่งตรงข้ามจะมีเรือพิฆาตสอง และเรือลาดตระเวนสาม มาสลับกันแทนนะ ส่วนเรือประจำบานครับผมฝั่งละหกนะครับผม โอเค แล่นขึ้นมาตรงนี้ครับผม ก็ ซีคิโร่ครับ บินมาเจอเรานะ ผมก็หลบหลังภูเขาเลย เพราะว่าคิดว่าว่าต้องมีคนยิงมานะ ก็รอดมา <laughs> นะครับ โอเค โซน เอ มีคนเข้าไปแล้วครับ ก็คาบารอฟครับผม ผมเลี้ยวออกซ้ายนะ ไม่อยากปะทะกับคาบารอฟนะครับผม เรายิงได้แหละ แต่ว่า เอ่อ แผนผมคือจะเข้าโซน B นะ ตอนแรกก็การเข้าซอกเนี้ย มันมีทางเลือกอยู่สองทาง คือจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะครับ ถ้าเลี้ยวขวานี่ก็เสี่ยงหน่อยนะ ผมก็เลยตัดสินใจเลี้ยวซ้ายนะครับ แม้ อ่า อีเกิลจะ อ่า จะมาเปิดเครื่องบินไฟเตอร์ให้เราก็เหอะ <laughs> โอเค ก็ตามแผนครับ ยึดโซน B แล้วก็ระวังไว้ครับ เพราะว่าคาบารอฟเองก็ไม่สู้นะ เห็นไหมว่าเขาออกมาแล้ว บายช็อตต่อไปครับ สุ่มๆไป โดนไม่โดนไม่รู้ การที่เราไม่มี Radio Locate เนี่ย ก็จะทำให้เราเดาไม่ได้ครับ ต้องอาศัยการอ่านแมปล้วนๆเลยนะ และโยกุโมะครับผม ปรากฏอยู่ตรง อี เจ็ด นะ เพื่อนเห็นแล้วแหละ ปล่อยไปก่อนนะ เข้ามาแล้ว โอเค คือโยกุโมะก็คงจะไม่รู้ว่าเราอยู่ในระยะนี้นะ เขาก็เลยเดินหน้ามาแบบ ให้เราเห็นเลยอะ ค่อยๆยิงไป
なんと奥義にした方がいいですね。
เลือดหมื่นห้านี่ก็คือชัดเจนครับ ว่าไม่ใส่ธงแล้วก็น่าจะฮุบ A ตัวเรา A นะ ไปก็ยึดโซน B เสร็จแล้วผมก็เดินหน้าต่อครับ ไปช่วยเพื่อนตรงโซน C นะ ยิงไปซาโวหนึ่งครับ ไม่โดนนะ ไม่เป็นไร แหมว่าจะเซอร์ไพรส์ต่อใส่คาบาลอฟ แต่ว่าคิดไปคิดมาไม่ work นะ เพราะถ้าเราสุ่มไปก็ไม่โดนอะ โดนยากครับ ผมกำลังบอกเลยว่าถ้าเรายิงสุ่มไปเนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่คาบาลอฟจะหันหัวกลับมีสูง ซึ่งก็นั่นนะครับ หันหัวกลับไปแล้ว โอเค ได้มาลูกหนึ่งนะเมื่อกี้นี้ และก็เดินหน้าขึ้นมา ยิงต่อ เตรียมยิงต่อนะ ยิงไปครับ เพราะนาโปลีกำลังจะถอยนะ ผมก็ถอยมาก่อน ถอยกลับลึกหน่อย เพราะว่าโซน C นี่ไม่เหลือใครแล้ว อีเกิลลำหนึ่ง แล้วก็ยูกุโมะกับเรานะ Hayate:Torp ซึ่งฝั่งตรงข้ามไม่รู้ว่าเราอยู่ไง เป็นอัน เป็นอะไรที่อันตรายมากครับ นาโปลีหันหัวเรือกลับนะ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องแยกต่อนะ คนละแท่นไป แท่นสองนี่ผมลุ้นมาก แท่นหนึ่งนี่ไม่ค่อยลุ้นเท่าไหร่ ยิงไว้เผื่อมีคนเดินหน้าขึ้นมาครับ ตรงนี้ไกลๆนะ มอสความิสโดนนะครับ แต่ตอน่าจะไม่ถึงใช่ปะ ตอไม่ ตอไม่ถึงนะ สุริยะและนาโปลีโดนไปลูกหนึ่งครับ ถึงกับเลี้ยวซ้ายใช่ปะ เลี้ยวซ้ายกลับมาเลยนะ หาเรา อ๋อ เขา เขาจะเลี้ยวเข้าซอกภูเขาตรงนั้นครับ เดินหน้าต่อนั่นแหละ อืม ตรงนี้อีเกิลต้องรีบทำเกมนะ ไม่งั้นโดนเข้าถึงตัวก็คือตายแหละ อืม นาโปลีไม่มีไม่มี อาร์ ครับ เราก็ได้ damage น้ำท่วมเรื่อยๆเลย ในขณะเดียวกันก็คริสโตโฟโร คอลัมโบก็เดินหน้าขึ้นมาครับ ผมก็ต้องไปรับหน่อยนะ เดคิเดียวเอาเครื่องบิน rocket มาแล้วครับ กด smoke แล้วก็ยิงครับ เปิด เอ เอ ครับ นาโปลีกำลังถอย ยิงต่อไปลูกหนึ่ง เอ่อ แท่นหนึ่งนะฮะ และเปลี่ยนมาที่คริสโตโฟโร คอมโบ กะดีๆ ผมยิงเผื่อ เผื่อฝั่งตรงข้ามเลี้ยว และคาบารอฟเดินมาอย่างนี้ แย่แล้ว เพราะว่าถ้าหากฝั่งตรงข้ามเขาตัดสินใจ อ่า คุณเธอตัดสินใจเดินหน้าเข้ามาเพื่อปิดเราเลยเนี่ย คริสโตโฟโร คอมโบ เก็บลูกปืนไว้ด้วย ยิงเราจบนะ ผมก็ตัดสินใจครับ กด Engine Boost นะ เลี้ยวขวาสุดตัว แล้วก็ใช้ Smoke เนี่ยช่วยบังไว้นะครับ เท่าที่ทำได้แหละ อืม ต่อที่ยิงไปครับผม ซอสแรกนะ พลาดนะ ก็ตั้งใจเล็งใส่นาโปลีอะ แต่นาโปลีก็เดินหน้าไปแล้ว ไม่โดนครับ ทั้งหมดยังไม่โดนใครนะ ใจเย็นระดับหนึ่งอะ คาบารอฟตัดสินใจ อ่า วิ่งออกข้างไป ตีวงกลับมาครับ โซน เอ เราได้เปรียบนะ เพราะว่าดาลิงดันขึ้นสูงมากนะ แล้วก็ Thunderer กับอาดาทาระเนาะก็ก็กำลังจะจมนะในขณะที่มอนตาน่า ที่คอยยิงเนี่ยเลือดเยอะอยู่ก็ พอไหวครับ กลับมาตรงนี้นะ ก็คริสโตเฟอร์คอมโบนี่ค่อยๆมานะ ยิงไปแท่นหนึ่งครับ เผื่ออีกแท่นนะยิงไปและกด รอโหลดฟูสครับ เผื่อตรงนี้เลยครับ นี่ครับ หลายๆลำกันเข้ามาครับผมยิงต่อไปก่อน ตรงนี้สองช่วงครับเพราะว่าเอ่อ เปอร์เซ็นต์ที่ศัตรูเนี่ยจะวิ่งตรงเพื่อไปล่าอีเกิลมีสูงครับผมก็เลย ยิงเผื่อไว้ เผื่อศัตรูพวกเขาวิ่งตรงไปนะ ต่อโดนที่คริสโตโฟโรโคลัมโบครับผม หนึ่งลูกเท่านั้น ส่วนต่อที่เรายิงมาครับพลาดนะ หลบหมดเลยอ่ะแบบรู้หมดเลย เรดาร์มาครับเราก็วิ่งตรงเลยวิ่งหนีออกมาเลย ต่อโดนลูกหนึ่งครับ ที่เอ่อนาโปลีนะสโมคครับผม ยิงไป แม้จะในระยะเอ่อของ เรดาร์นี่ผม
機関部、
ผมก็กดนะไม่กลัว
もう少し落ちこないで。お願い。
แต่ต้องระวัง โคลัมโบสวนมาด้วยไม่งั้น ปัญหาเราเหมือนกันครับ ฝั่งเราเสียเปรียบนะอีเกิลเรากำลังจะจมด้วย ทันเดอร์จมไปแล้วครับ เดี๋ยวแล้วก็มีหลายลำครับ ที่ใกล้จมด้วยนะอย่าง โคลัมโบเองนาโปลีแล้วก็อาดาทาระนะ เอ พี ใส่อ่าคาบาลอฟไปเมื่อกี้ไม่ตายครับโคลัมโบจมไปแล้ว ไม่ใช่ไม่ ไม่ใช่ไม่ตายได้แค่ทะลุครับ โอเคตรงนี้ก็ ใช้ลูกกระสุน เอช อี ยิงไปเรื่อยๆเลย ต่อพร้อมครับผม Eagle อ่าปล่อยต่อใส่มอสควาแล้วมอสควาเลี้ยวออกซ้ายเลี้ยวออกขวาไปเพื่อที่จะ เอ้ยซ้ายถูกแล้ว เพื่อที่จะ หลบต่อเนาะ โดยที่เขาไม่รู้เลยครับ ตรงนี้เราทำอะไรไม่ได้แล้ว ผมเดินหน้าขึ้นเลยครับ ต่อสองลูกครับผมโดนที่หัวเรือของมอสควาครับ
なんと
เหลือนิดเดียวครับเปลี่ยนเป็น
奥義にした方がいいですね。
ลูก อ่า ปืนแทน อ่าวน้ำท่วมครับ
機関部、
และตรงนี้ ต่อพร้อมหนึ่งแท่นผมตัดสินใจ
もう少し持ちこたえてお願い。
ยิงต่อใส่นาโปลี เรียบร้อย จมครับ มาดูผลงานครับว่า ผลงานนี้ น่าจะโดนแหละ โดน โดนแน่ๆครับผม แต่ด้วยการที่ว่านาโปลี อ่า สปีดยังไม่ได้ขึ้นสูง ก็ จะต้องใช้ อ่า สองลูกด้านขวานะครับ
なんと奥義にした方がいいですね。
โดนครับ โอ้โห แล้วโดนท้ายเรือพอดีด้วยครับ โห ก็
よし、
โชคดีนะแต่ถ้าหากยังรอดได้อีกก็โดนของจินนานะครับผม
今回もいちいをいただきました。
อ่ะ หลังจากนี้ก็สกอร์ถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวก็ ค่อยๆไล่ ค่อยๆเล่นไปก็จบแล้ว ยังไงก็ไลค์แชร์ Subscribe ครับผม ตอนนี้ต้องไปแล้ว เจอกันครับ